สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ อยู่บ้านในห้องนวดเดิมๆแต่อาจจะรกหน่อย ช่วงนี้ก็มีอุปกรณ์ที่ ไม่ได้ออกแคมป์ก็คือเต็นท์แล้วก็หม้อหุงข้าวไม่ได้เดินทาง เราก็จะมา ทำ ห้องอบ แบบบ้านๆ แบบอุปกรณ์เท่าที่มีเนาะอันนี้มาเริ่มกันเลยเดี๋ยวจะเริ่มกางเต็นท์อันนี้จะเป็นห้องที่เราใช้ถ่ายคลิป อันนี้ก็จะรกๆหน่อยก็ต้องขออภัย ทุกท่านด้วย ช่วงนี้ก็อยู่บ้านโควิดเยอะแยะมากมายขอให้ทุกๆคนดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆด้วย อาจจะอยู่บ้านยาว ไปเลย ในส่วนของวัน ก็จะ กางเต็นท์ตรงนี้เพื่อที่จะ ทำ ห้องอบ อันนี้จะเป็นเต็นท์เล็กที่ไม่ค่อยได้ใช้ ต้องขออภัยเสียงธรรมชาติเนาะเสียงหมาเห่าหมาหอนอะไรก็ ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย บ้านแบบบ้านๆธรรมชาติธรรมชาติบ้านนอกของเราเอง ช่วงกางเต็นท์ก็จะช้าหน่อยใช้เวลาหน่อยเพราะว่า ไม่ได้ กางนานแล้วนานพอสมควรก็จะ ช้า เงียบๆอันนี้ก็ทำด้วยใจอยากทำให้ ทุกๆคนได้รับชมแล้วก็นำเทคนิคมาแชร์ถ้าใครมีอุปกรณ์ที่ พอที่จะ นำมาดูแลตัวเองได้ในช่วงนี้ซึ่งเรา คงจะไปร้านนวดไม่ได้ไปร้านอบไม่ได้ ถ้ามีก็สามารถนำ มาปรับใช้ได้ สำหรับใครที่อังสมุนไพรเพื่อสูดดมก็ ถ้ามีเต็นท์อยู่ก็สามารถ ทำแบบนี้ได้นำมาปรับใช้ วันว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ได้ผลดีพอสมควร พอกางเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นี่จะเป็นเต็นท์เล็กนอนได้2คน ช่วงนี้ไม่ได้ออกแคมป์หรือว่าไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ นำมาทำ ประโยชน์ที่บ้านก่อน ทำเป็นตู้อบสมุนไพรสมุนไพรแถวบ้าน ก็จะมีความกว้างขวางมากพอสมควร ก็ปิด ข้างบนด้วยเป็นลักษณะนี้ เราก็ใช้หม้อหุงข้าวที่เท่าที่มีก็เอามาวางอันนี้เป็นหม้อหุงข้าวเล็ก สามารถต้ม สมุนไพรได้เติมน้ำไว้ก่อนแล้วก็จะเสียบน้ำไว้ก่อน ให้หม้อมันร้อนรอเลย เติมน้ำเสร็จเราก็จะเสียบปลั๊กปลั๊กก็จะ เก่าหน่อยต้องขออภัยนะทุกคน ฝุ่นจับเยอะหน่อยเอามากดหม้ออย่าให้ร้อน ตั้งหม้อรอเลยพอตั้งหม้อเสร็จก็จะพาไปเก็บสมุนไพรจากต้นสดๆเลย อันนี้ก็จะเป็นสาวหลงที่ปลูกไว้เป็นว่านสาวหลง ใช้อบสมุนไพรใช้ทำลูกประคบหรืออะไรเยอะแยะมากมายหอม ใช้3ใบอันนี้ก็จะเป็นพับพึ่ง พับพึ่งก็จะใช้เล็กน้อยเพราะว่า หม้อของเราเล็กนั่นเองก็จะใช้ ในส่วนน้อย ใช้ใบใหญ่ด้วยก็ได้ถ้าเป็นหม้อใบใหญ่ก็สามารถใส่ได้ทั้งใบ ก้านใหญ่ๆเลยต่อมาก็จะเป็นใบมะกรูดมะกรูดก็เอา1กำมือ สมุนไพรในสวนในบ้านของเราเองนี้ก็เยอะแยะมากมาย ก็จะเป็นตะไคร้ ตะไคร้ก็ ถอนเอาเลยแล้วก็ไปเด็ดอีกทีนึง อันนี้เป็นไพลดำไพลดำเดี๋ยววันก็จะเอาใบเขาสักก้าน เห็นส่วนที่ตัดไปนั้นตัดไปต้ม สมุนไพรแล้วหลายรอบแล้ว ต่อมาก็จะเป็นต้นไพลอันนี้เป็นต้นไพล นี้ตัดออก แล้วก็จะ นำไปใช้ประโยชน์ได้ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมหม้อใส่ใบมะกรูดลงไป1กำมือ ตะไคร้ที่เราเตรียมไว้1ก้อนหม้อมันเล็กเราก็จะใช้ก้อนเล็กเท่าที่มี นี่ก็พับพึ่ง ทำเป็นก้อนลงไปเลย นี่ก็จะเป็นไพลดำ อันนี้พับพลึง อันแรกน่าจะเป็นสาวหลง เนี่ยสาวหลง อันไหนเป็นอันไหน แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็เติมน้ำ เพิ่มขึ้นไปอีกใบมะขามก็จะใส่จริงๆแล้วต้องใส่เกลือเข้าไปด้วย เป็นต้มหม้อสมุนไพร ต้มเสร็จแล้วก็ มีพนักงานมาเช็คว่า ตู้อบของเราใช้ได้จริงไหม ก็จะประมาณนี้ในส่วนที่ความกว้าง นี่ก็จะรูดซิป เพื่อเก็บความร้อนได้ ร้อนมากใช้งานได้ดี อาจจะบอกว่าใช้งานผิดประเภทก็เนาะ ช่วงนี้นำมาใช้ประโยชน์ในส่วนนี้ก่อนแล้วกัน ข้างบนเขาก็จะมีรูระบายอากาศอยู่แล้ว ไม่ขาดอากาศหายใจแน่นอน นี่เรียบร้อยหม้ออบสมุนไพรของเรา พอนวดเสร็จก็จะมาอบตรงนี้ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งหม้อก็เดือดแล้ว หอมสมุนไพรมากเลย พร้อมที่จะเข้าไปอบแล้วนะทุกคน เราก็จะเทสเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จริงๆแล้วเข้าไปนั่งได้2คนเนาะ แต่อันนี้นั่งเข้าไปเทสคนเดียวเลย สดๆเลย พอทำเสร็จเราก็ต้องเทส มันดีมากๆเลย ในช่วงสภาวะที่เราไปไหนไม่ได้ สมุนไพรเต็มสวน ก็โควิดเยอะด้วยช่วงนี้ ไม่ห่วงนะสูตรนี้สามารถนำไปปรับใช้ได้ หลังจากอบเสร็จก็พอออกมาก็จะอยู่ประมาณนี้เข้าไป1รอบ รอบนี้เข้าไป 15 นาที ร้อนพอสมควร อันนี้จะเป็นเหงื่อความร้อนไอน้ำ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย บ๊ายบายจ้า